สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK ยี่สิบแปด Channel นะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survival นะครับ ครับ part นี้ผมก็เข้ามาที่เซิร์ฟโซเชียลนะครับกะว่าจะมาเล่นกับน้องสักหน่อยนะ ตอนนี้น้องบอกเข้ามาถึงน้องก็บอกว่าจะพาไป raid เลยนะ เดี๋ยวผมเตรียมเซตก่อน โห มีแต่ปืนนะ ไม่รู้ลูกกระสุนอยู่ตรงไหน อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟโซเชียลนะครับ เซิร์ฟคูณ ผมไม่แน่ใจนะว่าคูณเท่าไหร่ เห็นน้องๆเขาพิมพ์กันใน clan นะ เออ เหมือนน่าจะสนุกดี ผมก็เลยลองเข้ามาดูนะครับ ก็คือตอนนี้น้องๆเขาก็เตรียมเซตที่จะไป raid บ้านกันแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะไป raid ที่ไหน ประเด็นคือตอนนี้ผมหากระสุนไม่เจอนะ โอ้โห มีแต่ปืน ปืนหนักทั้งนั้นเลยนะครับ กระสุนอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห แม่บ้องเพียบเลย ตอนนี้น้องก็กดดันใหญ่เลยนะ <laughs> เดี๋ยวดีใจเย็น เอ๊ะไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ใจร้อนจังเลย ผมยังไม่มีลูกกระสุนเลย โอเค โอ้โห กว่าจะออกจากบ้านได้เนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นรถของน้องฟ้านะครับ น้องฟ้าก็เติมตังค์ เติมพร เติมซื้อรถด้วยนะ โอ้โห ใจร้อน วัยรุ่นใจร้อน สุนยังไม่มีเลย <laughs> อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าน้องจะพาไปที่ไหนนะครับ วันนี้ก็ตามๆเข้าไปแล้วกัน เติมปืนมาพร้อมแล้ว กระสุนไม่มี โอ้ นี่มันรถอะไรเนี่ย รถรุ่นนุ่นเนี่ยทำไมปิวอย่างนี้ โอ้ ถ้ามีปีกนี่ลอยได้เลยเนี่ย <laughs> อ๋อ น้องบอกกระสุนกดซื้อได้เลย โอเค กระสุนสิบห้าเหรียญ เอ๊ะ น่าจะเรทหลังนี้นะ ไม่รู้บ้านใครนะครับ โห แล้วจอดรถตรงป้อมปืนพอดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ดูน้องๆนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเจ้าของบ้านอยู่หรือเปล่า หลังนี้ป้อมปืนค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ มีข้างบนด้วย โอ้โห ป้อมปืน บอกเลยว่าเจอระเบิดแบบนี้ไปยังหน่วงเลยครับ ผมยังหน่วงเลย เราชุบน้องไม่ได้ น้องมันบั๊กได้ไงเนี่ย โอเคได้ละ โอ้ป้อมปืนอย่างเยอะ ข้างในก็มีป้อมอีกนะครับ แต่เหมือนประมาณว่าบ้านหลังนี้เขาจะทำเป็นประตูเหล็กแบบนี้นะฮะ ไม่รู้ว่ามัน ผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้ประตูเหล็กเลื่อนแบบนี้มันมันทนทานกว่าประตูธรรมดาหรือเปล่านะ เจ้าของบ้านน่าจะรู้ตัวแล้วครับ มีรอยเท้าแล้ว โอ้ย ยิงไม่โดนอีก อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟโซเชียลนะ ผมไม่แน่ใจว่าน้องเขาไปหาระเบิดมาจากไหนกันนะครับ จริงๆแล้วผมอยากลองเปิดเซิร์ฟโซเชียลอยู่นะ คือถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากให้ผมเปิดเซิร์ฟโซเชียลก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ แล้วถ้าหากว่าครบ หนึ่งพัน sub เมื่อไหร่เดี๋ยวผมอาจจะมาเปิดเซิร์ฟโซเชียลนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากมาเล่นก็สามารถเข้ามาเล่นเซิร์ฟที่ผมเปิดได้นะครับ แต่ต้องรอดูก่อนนะว่าจะมีคนอยากเล่นหรือเปล่า โอ้บ้านเขาค่อนข้างจะซับซ้อนอยู่นะ โอ้โห ประตูเหล็กอย่างเยอะอะ
Follow me.
ถือว่ายังดีนะครับ ถ้าหากว่า ข้างในนี่เป็นป้อม
Follow me.
เอ เค นี่คือแบบคงไม่รอดอะ เหมือนมีรอยเท้าอยู่นะ เขาน่าจะมีเตียงอยู่ในห้องนี้ด้วยหรือเปล่า
Follow me.
ตอนนี้น้องๆก็กำลังหาบิวอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันเอาบิวไปซ่อนไว้ตรงไหนนะครับ
Follow me.
ครับ ตอนนี้น้องๆก็กำลังระเบิดบิวนอกด้วยระเบิดถังนะครับ บอกเลยว่าน่าจะใช้อยู่หลายร้อยลูกอยู่เหมือนกันนะ น้องบอกว่าได้มาจากบ้านบ้านหลังนี้ก็เยอะอยู่นะครับ พวกซีโฟพวกไดแล้วก็ระเบิดถังเนี่ย
Supplies are here.
โอ้บอกเลยว่าสนั่นหวั่นไหวนะครับระเบิดถัง โอ้ยังไม่พออีกเหรอเนี่ย โอ้ขนาดโทรศัพท์ผมแรมหกยังแหลกขนาดนี้โอ้ถ้าแรมน้อยกว่านี้จะขนาดไหนนะครับ เห็นไหมเนี่ย ครับมีคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าผมใช้โทรศัพท์รุ่นไหนนะครับ คือผมใช้ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ อ่าน่าจะแรมหกนะครับ ก็คือใช้มานานแล้วล่ะ คือตั้งใจซื้อมาเล่นเกมนี้เลยนะครับ แต่ก็เพิ่งกลับมาเล่นเหมือนกัน โอเค นี่ไง โอ้โห คือเขาเอาวิวไว้ริม ริมเลยด้านริมเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย โอเค เจอวิวสักที โอเคครับ ตอนนี้ก็จะไปเล่นอีกหลังนึงนะครับ ตอนนี้ก็น้องปูเป้ก็เข้ามาเล่นด้วยนะ จากที่ห่างหายไป ยี่สิบเก้า วันนะ โอ้โห ไม่รู้นึกไงวันนี้กลับมาเล่นนะครับ หายไปอย่างนานเลยนะครับ ไป เดี๋ยว ดูบ้านหลังนี้ว่าจะมีของหรือเปล่านะ
Follow me.
แต่ละคนล่อนขึ้นไปหมดเลยนะครับ ผมยังเวลไม่ถึงห้านะครับ เลยยังไม่มี ยังไม่ได้คราฟร่อนนะครับ
Follow me.
โอ้โห น้องปูเป้มีบันไดด้วย โอ้โห เราจะขึ้นได้ไหมเนี่ย เกา เออ มันขึ้นไม่ได้ ไม่รู้ว่าต่อหัวได้หรือเปล่านะ น้องปูเป้ลองปีนดู จะขึ้นไม่ได้นะครับ โอ้โห แล้วข้างบนเขาระเบิดกันสนั่นเลย โอเค เดี๋ยวรอเขาเจาะประตูให้เราขึ้นไปแล้วกันโอเคครับ ตอนนี้ก็ได้วิวแล้วนะครับ ก็คือน้องบอกว่าไอ้เพดานเนี่ยบั๊กอยู่ประมาณ สี่ห้า ชั้นเลยนะครับ กว่าจะเจาะลงมาได้ โอเค เข้ามาข้างในก่อน น้องปิดแล้ว เอ้า เจ้าของบ้านเกิด <laughs> แล้วดูไม่รื้อเตียงเขาอีก โอเค เอามีดฟันเลยแล้วกัน มา อืม อืม โอเค เดี๋ยวเรื่องของเดี๋ยวเรื่องอะไรก็ให้น้องจัดการแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเยี่ยมเข้ามาเที่ยวเฉย เดี๋ยวกะว่าจะพาน้องปูเป้ไป เล่นแมปเซิร์ฟส่วนตัวสักหน่อยนะครับกะว่าจะพาเขาไปยิงบอสแล้วก็ไปยิงรถถังสักหน่อยนะครับ นานๆจะเข้ามาทีนะครับ น้องปูเป้หายไปเกือบเดือนเลย อีกวันเดียวก็คือเดือนหนึ่งละ ไป
อืมรถอะไร
<laughs> เท่ปะ <laughs> เฮ้ย แหม พี่ก็ไม่เคยขับรถมาเนี่ย
ขี่เยอะอะ
<laughs> ผีอะ พี่ก็ไม่เคยขับรถมาเนี่ย <laughs> ไป ลงเลย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจัดการผีก่อน นี่ข้างหน้ามีแคมป์อยู่
แคมป์ใครแคมป์พี่เนมเหรอ
แคมป์พี่ค่ะ แคมป์เก็บของอะไรเงี้ย นี่ไงมีบอสอยู่หน้าหนูวิ่งตามพี่มานะ มา มาข้างล่างนะ ระวังจะโดนยิง เห็นปะเห็นปะมันยิงเห็นปะ
ได้ ไหนอะ
มันยิงหนูเมื่อกี้เนี้ย มางี้มางี้ แล้วเราอ่ะ คือตอนเนี้ยเราจะใช้บั๊กโดยการหลบเสา เห็นปะบอสมันจะอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวยิงผีก่อน เอ้ย
ไหนอะ
เห็นบอสปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบอสปะ
<laughs>
บอสใส่หมวกพับจีอ่ะ เห็นปะ
อ๋อ
โอเค นี่แหละ หนูต้องระวังค่อยๆเล็งนิดนึง หลบหลบหลบมันยิงแรงมันยิงแรงเดี๋ยวพี่ช่วยกัน
อุ้ย อ๋อ
<laughs> เอายามาเยอะปะ
เอามาเยอะอยู่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ยิงให้ดู ปึ๊บ สมมุติว่าเรานี่ใช่ปะ เราก็ค่อยๆเล็งนิดนึง เดี๋ยวค่อยๆขยับนิดนึงแล้วเราก็ยิง เนี่ย ยืนแบบพี่เนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวพี่จะลองไปล่อทางนู้นดู ถ้าหากว่ามันยิงพี่เราก็สามารถ วิ่งเข้าไปใกล้ๆได้ เหมือนว่าไปเอามีดไปฟันมันก็ยังได้เลย เดี๋ยวพี่จะล่อให้มันยิงพี่
ฟันกี่ทีตาย
แบบไม่แน่เลือดมันประมาณยิงประมาณห้าหกร้อยอ่ะ เดี๋ยวพี่ลองล่อแป๊บนึง
โอ้
ทำไมมันไม่เห็นพี่วะ ไม่ มันต้องเห็นพี่ดี โอ้ยพี่โดนยิง อ่ะโอเค หนูลอง หนูลองเล็งดูดิ หนูลองยิงมาดิยิงได้ปะ
เดี๋ยวโดนผีตบ
อ่า ยิง ยิงผีก่อน
อืม
ยิงผีก่อน อ่ะ เนี่ย ตอนนี้หนูลองดูมันไม่ยิงหนูแล้วใช่ปะ ก็คือว่ามันยิงพี่อยู่
ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้
เออ มันยิงพี่อยู่ หนูยิงรัวได้เลย เนี่ยวิ่งไปใกล้ๆมันก็ได้ เหมือนว่าประมาณพี่ล่อลูกกระสุนปืนให้อยู่อะ แต่ว่าบางคนเขา
งั้นหนูวิ่งเข้าไปนะ
เข้าไปได้เลย ไปยิงจ่อจ่อเลย แหม ระวัง ระวัง อย่าวิ่งผ่านลูกกระสุนปืนนะ โอเค แต่หนูยิงรัวได้เลย
อ๋อใช้ปืนไม่ได้เหรอเอ้ยใช้มีดไม่ได้
อ้าวไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวเหรอ โอเค ใช้ปืนอะไรก็ได้ค่ะ
อ๋อได้นี่
ได้ปะนั่นแหละ ถ้าหากว่าเรา
ได้ค่ะ
ถ้าเราไม่เนี่ยเรา
ถ้าปืนเร็วกว่า
ถ้าเล่นหลายคนเราสามารถล่อแบบไม่ต้องเปลืองลูกกระสุนได้ อืม เอาปืนดีกว่าเร็วกว่า แต่ถ้าหากว่าพี่เล่นคนเดียวเงี้ยพี่ก็จะไปหลบหลังเสาแล้วก็ยิงเอา หลังหลังไอ้นั่นน่ะแทงเมื่อกี้เนี่ย
มัน drop อะไรอะค่ะ
อันนี้มัน drop ทุกอย่างเลย drop ปืน drop drop ปืน drop ทุกอย่างอ่ะ drop มอไซค์ drop ทุกพี่ก็บอกไม่ถูก แต่ปกติแล้วจะ drop ปืน drop ระเบิดอะไรเงี้ยค่ะ น่าจะใช้กระสุนอยู่ประมาณห้าร้อยอ่ะถ้ายิงอ่ะ ห้าถึงหกร้อย
หนูดูก่อนหนูมีสามร้อยไม่รู้จะหมดหรือเปล่า
โอเคพอเปล่าลองดู เดี๋ยวพี่ช่วยยิง
ตายแล้ว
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 เออ ไวจัง
สามร้อยอะใช้ประมาณสามร้อยพอดี
โอเคถ้าถ้าอยู่ใกล้ๆน่าใช่ drop อะไรบ้างเห็นปะ โอ้โหอย่างเกลือเลย
เห็นค่ะเนี่ย
โอเคเก็บเลยค่ะหนูเก็บเลย
<laughs>
ของมีปะเนี่ยจะเก็บเสื้อเลยน่ะเสื้อมี แล้วก็รถถังอ่ะน่าจะใช้อยู่ประมาณ เป็นพันอยู่ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
มางี้มางี้เดี๋ยวเราไปยิงข้างนอก พี่ก็ไม่ได้ไปยิงนานแล้วแหละ ปกติแล้วทำแค่ตัวขาวมันแป๊บเดียวแล้วก็เสร็จแล้ว นู่นรถถังอยู่นู่น เคยยิงปะ
ไม่เคยอะค่ะไหน
เซิร์ฟทางการเคยยิงปะ
ไม่เคยค่ะ
พยายามเราจะต้องอยู่ห่างจากไอ้เนี่ยห่างจากกรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะวิ่งมา เดี๋ยวนะตอนนี้มันไปอยู่ตรงนู้น ยังไกลเลย ถ้าอย่างเงี้ยเรายิงได้ยิงรัวเลยก็ได้ถ้าเรายิงโดน เฮ้ยทำไมรถถังเหลือครึ่งหลอดอ่ะ เออรถถังเหลือครึ่งหลอดหนูยิงได้เลย เนี่ยถ้าสมมติว่ามันมันยิงมาใช่ป่ะเราก็หลบ ถ้าเราไม่ยิงปุ๊บมันก็จะวิ่ง เนี่ยเราก็ยิงผ่านช่องพวกนี้เอา เห็นปะ เห็นรถถังปะ เฮ้ยพี่งงอ่ะมันเหลือครึ่งหลอดได้ไงไม่รู้อ่ะพี่ยังไม่ได้ยิงเลยเนี่ย
เห็น
ถ้าเราเข้าไปใกล้กรงเหล็กมากถ้ามันยิงปืนใหญ่มาเงี้ย มันก็จะโดนเรา ถ้าเรายิงปุ๊บมันก็จะหยุด เวลาสมมติพี่ยิงใช่ป่ะพี่ก็จะให้มันอยู่แบบว่ายิงตรงตูดมันอะ ยิงที่แบบว่ายิงง่ายๆอันนี้เข้าทีละร้อยหนูยิงเข้าทีละเท่าไหร่
โอ้ เกือบตายหนูเข้าเทีย แปดสิบกว่าเองอะ
อ้าวใช้ลูกกระสุนอะไร
กระสุนที่พี่เนมให้มา
อ๋อเหรอเอ้ยพี่ยิงเข้าทีละร้อยเลย
พี่เนมใช้ปืนอะไรคะ
เอ็มโฟ
อ้าวก็เหมือนกันเลย
อืม แต่แต่เซิร์ฟทางการอ่ะ ปกติแล้วเหมือนว่ามันไม่ค่อยวิ่งอ่ะ เหมือนว่ามันก็ยิงรัวๆเราเลย แต่อันเนี้ยมันจะวิ่งถ้าเราเนี่ยนะ ถ้าเราไม่ยิงมัน อันนี้พี่เคยใช้อยู่ประมาณพันสี่พันห้าลูกกระสุน แต่อันนี้พี่งงอ่ะ อยู่ดีมันก็เหลือครึ่งหลอดอ่ะ พี่ไม่ได้ยิงเลยนะ เออ พังเลยเห็นไหม ไป เดี๋ยวยิงบอสไอ้นี่ด้วย บอสคอมพเนนต์
ตัวเขียวนั่นตัวอะไรอะคะตัวเขียวเขียว
มันเป็นมันเป็นบอสคอมพเนนต์ค่ะ แรงอยู่นะ อืม ต้องยิงให้มันตายก่อน เดี๋ยวเราโดนมัน
จะดอกอะไรอะ
ดอท ดอทคอมพเนนต์ค่ะ
ของดี
คอมพเนนต์ แรงแรงแรง
อุ้ย
เออ โอเค เดี๋ยว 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 อยู่ไหนพี่ชุบก่อน ใช่ มันจะแรง ก็เหมือนหนูเคยเจอเขาไอ้ตัวเนี้ยที่เราเล่นเซิร์ฟทางการปะ มันจะ drop พวกส
ตัวไหนอะ
พวกสปริง พวกอะไรเนี่ย ไอ้ตัวเขียวเมื่อกี้เนี้ย
อ๋อ
drop พวกสปริง พวกท่อ พวกอะไรเงี้ยค่ะ ตูนมีตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าถ้าหากว่าตอนที่มันง้างอ่ะ เราต้องห้ามอยู่นิ่ง พี่เคยเห็นน่ะ เขาวิ่งไปตี เข้าไปยิงข้างหน้าเลยนะ เหมือนแบบพอมันจะง้างปุ๊บเราก็วิ่ง อะไรเงี้ย เข้าไปตียิงในนี่เลย โอ้โห แรงอยู่นะ เนี่ยตอนที่มันง้างอ่ะเราสามารถหลบได้
เนี่ยไฟดับแล้ว
โอเค ดูซิ drop อะไร drop ของดีปะ มีเตาไทเทไหม
เออ มีโฟ ซีโฟ
อืม ประมาณนี้นะคะ ลูกระเบิดโลหะคืออะไรอ่ะ ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับผม